ຊາດທີ່ແນວຊາຍผงแห่สักพร้อมแคมน้ำ บ่แม่นนิลมณีแก้ว ทรายผงหินแห่ มีแต่หินล่องแก้งโฮฮ้องส่งเสียงนั่นแล้ว ชาติที่เสือเห็นเนื้อกวางฟานแล่นไล่ ขี่ม้าในแล่นลัดต้อนเสือนั่นกะพ่ายหนี คือดังกาเห็นห่อข้าวอยู่เถียงนาสับตอด เจ้าของมาฮอดแล้วบินเจ้ยเจิดหนี ชาติบ่เคยขี่ช้างย้านเงี่ยงพาตก ชาติบ่เคยทำครกสากกะเบือสิพาเต้น ชื่อว่ากรรมเลิงแล้วจำใจตายจาก บ่มีไผแก้ทื้นคืนได้โลกเฮาพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคม ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมายผญาบทนี้ เมื่อบาปกรรมตามทันหรือ ความตายมาถึง จะทำให้กลับคืนดีหรือฟื้นคืน ย่อมเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามธรรมดาของโลก ก็คือสอนให้รู้จักธรรมดาของโลก ก็คือมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีตั้งอยู่เป็นธรรมดา แล้วก็มีดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครที่จะสามารถซื้อระยะเวลาความตายได้ ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีจุดจบเช่นเดียวกัน จะยากดีมีจนเป็นคนมีหน้ามีตามีศักดิ์ มีความร่ำรวย มีคนนับหน้าถือตา อย่างไรก็ตาม สุดท้ายก็ต้องตายวายชีวากันทั้งนั้น เหมือนนักปราชญ์ท่านบอกว่า ห้าสิ่งที่ทุกคนต้องใช้แต่ไม่มีใครต้องการ หนึ่งก็คือความแก่ ไม่มีใครที่จะอยากแก่ มีแต่อยากจะหนุ่มๆสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้น สองความเจ็บ ในครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องเคยเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและจิตใจ สามก็คือความตาย ทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ไม่มีใครอยากได้ความตาย แต่ทุกคนต้องใช้ แต่ไม่มีใครต้องการ สี่โลงศพ เมื่อตายไปแล้ว ไม่อยากได้ก็ต้องได้ ไม่ว่าเราจะปฏิเสธอย่างไรก็ไม่สามารถ ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้ เขาเรียกว่า ทุกคนต้องใช้แต่ไม่มีใครต้องการ และสุดท้ายก็คือ การได้เห็นสิ่งที่ น่ารันทดหดหู่ ที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกใจของตัวเองก็ไม่มีใครต้องการเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ต้องใช้สิ่งนี้โดยที่ปฏิเสธไม่ได้ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ